สวัสดีครับ ผมช่างวุฒิอาวุธสยามงานมือ ลูกค้าทักมาอยากอัดสีครับ นี่คืองานก่อนอัดสีนะครับ ช่างก็ไม่ได้ทำอะไรมาก ลงสีตามเจ้าของเดิม เพิ่มเติมคือไล่เฉดขึ้นมาอีกนิดหน่อยฮะ และทางด้านหน้าของลูกค้าก็มีสีมาบ้าง ทำให้ช่างทำงานง่าย ใช้เวลาไม่มากไม่นานเท่าไหร่ครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงครับ และในงานจุดไหนที่ไม่เต็มไม่อิ่ม ช่างก็ต่อเติมให้จนเต็มจนอิ่มเลยครับ อัดสีรอบนี้ก็คิดให้กับลูกค้าไปที่ พันห้าร้อย ครับ ผลงานก็ออกมาประมาณตามนี้เลยครับ และถ้าเกิดผลงานไปสะดุดใจพี่ๆเพื่อนๆท่านใดก็ทักแชท เฟซบุ๊ก มาจองคิวสักกันได้นะครับ บุ๊กก็อาวุธสยามงานมือเลยครับ ฝากสนับสนุนผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ